อ่อนน้อมถ่อมตน นอกจากความอดทน อดกลั้นยิ่งแล้ว หลวงปู่ยังเป็นแบบอย่างของผู้ไม่ถือตัว วางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ยกตนข่มผู้อื่น เมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุทธจารย์เสงี่ยม วัดสุทัศน์เทพวราราม หรือที่เราเรียกกันว่าท่านเจ้าคุณเสงี่ยม ซึ่งมีอายุพรรษามากกว่าหลวงปู่ดู่1 พรรษา มานมัสการหลวงพ่อโดยยกย่องเป็นครู เป็นอาจารย์ แต่เมื่อท่านเจ้าคุณเสงี่ยมกราบหลวงพ่อ เสร็จแล้วหลวงพ่อก็กราบตอบ เรียกว่าต่างองค์ต่างกราบซึ่งกันและกัน เป็นภาพที่พบเห็นได้ยากเหลือเกิน ในโลกที่ผู้คนทั้งหลายมีแต่จะเติบโตทางด้านทิฏฐิ มานะ ความถือตัว อวดดี อวดเด่น ยกตนข่มท่าน ปล่อยให้กิเลสตัวหลงออกเรี่ยราด เที่ยวประกาศให้ผู้คนทั้งหลาย ได้รู้ว่าตนเก่ง โดยเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าถูกกิเลส ขึ้นขี่คอ พาบงการให้เป็นไป หลวงปู่ดู่ไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติธรรมของสำนักไหนๆ ในเชิงลบหลู่หรือเปรียบเทียบ ดูถูกดูหมิ่น ท่านว่าคนดีน่ะเขาไม่ตีใคร ซึ่งลูกศิษย์ทั้งหลายได้ถือเป็นแบบอย่าง หลวงปู่ดู่เป็นพระพูดน้อยไม่มากโวหาร ท่านจะพูดย้ำอยู่แต่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม และความไม่ประมาท เช่น ของดีอยู่ที่ตัวเรา หมั่นทำ ปฏิบัติเข้าไว้ ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต อย่าลืมตัวตาย และให้หมั่นพิจารณา อนิจจังทุกขัง อนัตตา เป็นต้น อุบายธรรม หลวงปู่ดู่เป็นผู้มีอุบายธรรมลึกซึ้ง สามารถขัดเกลาจิตใจคนอย่างค่อยเป็นค่อยไป มิได้เร่งรัดเอาผล เช่น มีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อน ซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่าน สนทนากันได้สักพักหนึ่ง เพื่อนที่เป็นลูกศิษย์ก็ชักชวนเพื่อนนักเลงเหล้าให้สมาทานศีลห้า พร้อมกับฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนา นักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่าจะมาให้ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้ยังไง ก็ผมยังกินเหล้าเมามายอยู่อย่างนี้ครับ หลวงปู่ดู่ท่านก็ตอบว่า เอ็งจะกินก็กินไปสิ ข้าไม่ว่า แต่ให้เอ็งปฏิบัติให้ข้าวันละ5 นาทีก็พอ นักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่านั่งสมาธิแค่วันละ5 นาที ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร จึงได้ตอบปากรับคำจากหลวงพ่อ ด้วยความที่เป็นคนนิสัยทำอะไรทำจริง ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอเรื่อยมามิได้ขาด แม้แต่วันเดียว บางครั้งถึงขนาดงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆ เพราะได้เวลาปฏิบัติจิตของเขาเริ่มเสพคุ้นกับความสุขสงบจากการที่จิตเป็นสมาธิ ไม่ช้าไม่นานเขาก็สามารถเลิกเหล้าได้โดยไม่รู้ตัวด้วยอุบายธรรมที่น้อมนำจากหลวงปู่ ต่อมาเขาได้มีโอกาสมานมัสการท่านอีกครั้ง ทีนี้หลวงปู่ท่านให้โอวาทว่าที่แกปฏิบัติอยู่ ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้า แต่เพื่อตัวแกเอง คำพูดของหลวงปู่ทำให้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้น ศรัทธาและความเพียรต่อการปฏิบัติก็มีมากขึ้นตามลำดับ ถัดจากนั้นไม่กี่ปี เขาผู้อดีตเคยเป็นนักเลงเหล้า ก็ละเพศฆราวาสเข้าสู่เพศบรรพชิต ตั้งใจปฏิบัติธรรมเรื่อยมา อีกครั้งหนึ่งมีชาวบ้านหาปลามานมัสการท่าน และก่อนกลับท่านก็ให้เขาสมาทานศีลห้า เขาเกิดตะขิดตะขวงใจกราบเรียนท่านว่า ผมไม่กล้าสมาทานศีลห้า เพราะรู้ว่าประเดี๋ยวก็ต้องไปจับปลาจับกุ้ง มันเป็นอาชีพของผมครับ หลวงปู่ตอบเขาด้วยความเมตตาว่า แกจะรู้หรือว่าแกจะตายเมื่อไร ไม่แน่ว่าแกเดินออกไปจากกุฏิข้า อาจถูกงูกัดตายเสียกลางทางก่อนไปจับปลา จับกุ้งก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้แกยังไม่ได้ทำบาปกรรมอะไร ยังไงยังไงก็ให้มีศีลไว้ก่อน ถึงจะมีศีลขาดก็ยังดีกว่าไม่มีศีล หลวงปู่ท่านไม่เพียงพร่ำสอนให้บรรดาศิษย์ทั้งหลายเจริญบำเพ็ญคุณงามความดีเท่านั้น หากแต่ยังเน้นย้ำให้เห็นความสำคัญ และระมัดระวังในการรักษาไว้ ซึ่งคุณงามความดีนั้นๆให้คงอยู่ รวมทั้งเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆ ท่านจะมักพูดเตือนเสมอๆว่าเมื่อปลูกต้นธรรมด้วยความดีแล้ว ก็คอยหมั่นระวังอย่าให้หนอน และแมลง ได้แก่ความโลภ ความโกรธ และความหลง มากัดกินทำลายต้นธรรมที่อุตส่าห์ปลูกขึ้น และอีกครั้งหนึ่งที่ท่านแสดงถึงแบบอย่างของความเป็นครู อาจารย์ที่ปราศจากทิฏฐิมานะและเปี่ยมด้วยอุบายธรรม ก็คือครั้งที่มีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์2คน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน มากราบลาพร้อมกับเรียนให้ท่านทราบว่าจะเดินทางไปพักค้างเพื่อปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ท่านฟังแล้วก็ยกมือพนมขึ้นไหว้ไปข้างๆ พร้อมกับพูดว่า ข้าโมทนากับพวกแกด้วย ตัวข้าไม่มีโอกาส ไม่มีเลยที่ท่านจะห้ามปราม หรือแสดงอาการที่เรียกว่าห่วงลูกศิษย์ ตรงกันข้ามมีแต่จะส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจเพื่อให้ลูกศิษย์ของท่าน ขนขวายในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน อัมพวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ